สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับในรถตู้ Hiace คันนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เต็มระบบ นะครับ มันจะต้องมีการถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งทางลูกค้าก็ได้เห็นทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp รวมทั้งขั้นตอนในการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ก็ได้นำรถมาให้ทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp ทั้งระบบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนะครับในการถอดอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งขั้นตอนในการจัดเก็บ และที่ประเด็นสำคัญนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับ ติดตั้งแบบไหนนะครับ ให้ Damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับในรถ Toyota Hiace คันนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ในการที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับ เราจะต้องมาทำการถอดพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราจะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ มาทำการถอดอุปกรณ์ต่างๆ ก่อนที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับสำหรับทางทีมงานนะครับเวลาถอดปุ๊บนะครับ พวกเป๊กต่างๆอะไรนี้นะครับ เราจะไม่มีริ้วรอยในการงัดแงะ รวมทั้งการจัดเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เรามีการจัดเก็บนะครับห่อซีลพลาสติกอย่างดี นะครับ และเดี๋ยวขั้นตอนนะครับในการถอดอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งขั้นตอนในการจัดเก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับในรถตู้ Hiace คันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับจะแตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงนะครับ อันดับแรกเรามาดูครับเห็นไหมฮะ หลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวพรมสักหลาดหลังคาออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะเราก็จะเห็นโครงสร้างนะครับของเจ้าตัว body รถเห็นไหมครับเห็นไหมฮะไม่ได้มีวัสดุซับเสียงมาให้สักชิ้นหนึ่งเลยเห็นไหมครับนะครับ เป็น body เปล่าๆเลยเห็นไหม นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับเทคนิคนะครับของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับ เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดูครับเห็นไหม เราสังเกตไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวคานนะฮะ อันนี้เป็นตัว body รถนะครับ เรามาดูเห็นไหมเห็นไหมครับ เราเห็นความแตกต่างไหมเห็นไหมครับนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับมันไม่มีการยึดเกาะกันไม่ได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัวซิลิโคนชนิดพิเศษนะครับทำการซีลเข้าไป นะครับ เพื่อให้ตัว body รถนะครับ กับตัวคานตัวนี้มีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับ เราจะทำทุกตัวเลยนะครับ ทุกคานเลยนะครับเห็นไหม นะครับ พอยิงซิลิโคนเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับ ติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไปนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ เรามาดูในส่วนของตัว ตู้แอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว blower นะครับ blower ซ้ายขวา ตัวนี้ก็เป็นคอยล์เย็น ตัวนี้เดี๋ยวเราจะทำการปลดออกมาก่อนนะครับ เรามีเทคนิคในการปลดนะครับ โดยไม่ต้องปล่อยน้ำยาแอร์นะฮะแล้วเราก็จะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป นะครับ นะฮะ ติดตั้งแผ่น damp เข้าไปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำเจ้าตัว blower แล้วก็คอยล์เย็นตัวนี้ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ ติดตั้งแบบไหนให้ damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี เดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดหลังคามานะครับ เราก็จะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัว body รถกับตัวคานนะครับ มันไม่มีการยึดเกาะกันได้ดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ได้ทำการยิงซิลิโคนเข้าไปนะครับ ตรงตะเข็บตรงนี้เห็นไหมระหว่างเจ้าตัว body กับตัวคานตัวนี้ให้มีการยึดเกาะกันได้ดีนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ เห็นไหมฮะเราจะยิงทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหมฮะตามแนวเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับสำหรับขั้นตอนในการยิงซิลิโคนนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไป เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและเก็บเสียงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวหลังคานะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้นำนะครับเห็นไหมครับ วัสดุนะครับเป็นตัววัสดุซับเสียงนะครับกันความร้อนนะครับมาติดตั้งอีกหนึ่งชั้นนะครับ ส่วนวัสดุตัวนี้นะครับไม่ได้มากับทาง dealer นะครับเป็นการดีไซน์ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เพื่อเรานำมาทำการติดตั้งนะครับ เป็นฉนวนกันความร้อนให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่คือมาตรฐานนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถตู้คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งนะครับที่ได้มาตรฐานนะครับ แฝงไปด้วยเทคนิคนะครับ ก็เชิญได้ที่โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ แล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งที่แตกต่างจากที่อื่นสิ้นเชิงเลยนะครับ ในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวหลังคานะครับในรถตู้โตโยต้าคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับดูขั้นตอนและมาตรฐานในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับและนอกจากนั้นนะครับในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับตัวคอยล์เย็นของแอร์เห็นไหมครับเราก็ได้ทำการถอดออกมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ไปเห็นไหมครับเพื่อให้ตัวแผ่น damp นะครับครอบคลุมพื้นที่ของในส่วนของตัวหลังคานะครับให้ได้มากที่สุดนะครับในการถอดตู้แอร์นะครับเราไม่มีการปล่อยน้ำยานะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งแผ่น damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ทำการประกอบชุดคอยล์เย็นเข้าไปเหมือนเดิมนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการติดวัสดุทับเสียงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับสำหรับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวหลังคานะครับในรถตู้โตโยต้าคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับเห็นขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ นะครับเราได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพตัว calibrate นะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับเราก็ยังมาทำการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับเพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรง แล้วก็เพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในรถตู้โตโยต้าคันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น Damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็นำเจ้าตัวพรมพื้นนะฮะมาทำการประกอบและเห็นไหมครับการ Damp นะครับเราไปถึงซุ้มด้านในเลยนะฮะนะครับ นี่คือขั้นตอนในการประกอบนะครับในส่วนของตัวพื้นรถนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนนะครับของตัวหลังคาครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น Damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เราก็ยังได้นำนะครับวัสดุนะครับซับเสียงนะครับมาทำการติดตั้งอีกหนึ่งชั้นเห็นไหมครับดูงานติดตั้งของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับนอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น Damp นะครับซึ่งมีคุณภาพแล้วนะครับเราก็ยังได้นำวัสดุนะครับมาทำการซับเสียงอีกชั้นหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะทำการประกอบในส่วนของตัวหลังคาเข้าไปนะครับนี่คือขั้นตอนและมาตรฐานนะครับในการติดตั้งแผ่น Damp ของทางทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับท่านใดนะครับ สนใจนะครับงานติดตั้งแผ่น Damp ที่ได้มาตรฐานนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับแล้วท่านจะพบกับเทคนิคในการติดตั้งแผ่น Damp ที่แตกต่างจากที่อื่นโดยสิ้นเชิงเลยนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp นะครับในรถตู้นะครับคันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะสังเกตเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งแผ่น Damp เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับยังไม่พอนะครับเราก็ยังได้นำวัสดุนะครับมาทำการนะครับบุอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อเป็นวัสดุนะครับกันความร้อนและก็ซับเสียงอีกชั้นหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้เป็นงานที่เราดีไซน์นะครับให้ทางกับทางลูกค้านะครับเป็นพิเศษเลยนะครับเห็นไหม นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับอยากจะได้งานติดตั้งแผ่น Damp ที่ได้มาตรฐานนะครับแฝงไปด้วยเทคนิคนะครับก็เชิญได้ที่โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ